สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสถานะของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในตอนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เพิ่งทำไปถูกไหมว่าเครมลินเนี่ยได้ถูกโจมตีโดยโดรนที่ถูกกล่าวอ้างว่าโจมตีมาจากยูเครน ทางรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็โมโหเป็นอย่างมากเลยกับการโจมตีในครั้งนี้ เพราะเรียกได้ว่าโจมตีมายังแบบใจกลางของประเทศรัสเซียเลยถูกไหมออฟฟิศของประธานาธิบดีเลยเนี่ยแต่ก็เรียกได้ว่าเครมลินนะอาจจะไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนะครับแล้วก็ปูตินเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่เครมลินนะเวลานั้น นอกจากนี้เองอย่างที่บอกกันไปว่ามีการขู่ด้วยนะว่ารัสเซียเนี่ยนะครับผมเตรียมที่จะใช้นิวเคลียร์ใส่ยูเครนแล้วจากการกระทำในครั้งนี้ แต่ตรงนี้ก็คงต้องรอดูกันว่าเป็นยังไง แต่อันเนี้ยมีอัปเดตใหม่มาล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คือสถานะของปูตินในตอนนี้หลังจากเกิดการโจมตีที่เครมลินขึ้น แม้ว่าการโจมตีในครั้งนี้เองเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่ามันมาจากยูเครนยูเครนต้องการจะลอบสังหารปูติน แต่ก็มีฝ่ายอื่นๆเนี่ยตั้งข้อสงสัยมาว่า ระบบการป้องกันทางอากาศรัสเซียเนี่ยมันจะห่วยขนาดนั้นเลยหรือไงกัน และเครมลินเนี่ยคือสถานที่ที่สำคัญที่สุดอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสถานที่ที่สำคัญที่สุดอะปล่อยให้มีการโจมตีแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมนะครับ แล้วก็ถ้าโจมตีจริงๆเนี่ยมันจะไปบินอะไรระเบิดที่โดมระเบิดกระจ๋อยเดียวเอง มันไม่ได้เพ่งเล็งที่ห้องทำงานของปูติน หรือว่าไม่ได้เพ่งเล็ง ตรงจุดไหนที่มันจะดูมีคนเสียชีวิตได้เลย แล้วระเบิดเนี่ยมันดูเบามากๆทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าหรือทางฝ่ายรัสเซียเนี่ยจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง เพื่อหาข้ออ้างในการโจมตียูเครนด้วยมาตรการที่รุนแรงมากกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้จู่ๆจะไปใช้นิวเคลียร์เนี่ยมันใช้ไม่ได้ถูกไหมมันต้องมีข้ออ้างที่สำคัญแล้วก็ต้องมีข้ออ้างที่จะแจ้ง ตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนคาดว่าทางรัสเซียเนี่ยอาจจะใช้ข้ออ้างนี้หรือเปล่าในการที่จะถล่มยูเครนให้ราบไปเลย แต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับจากรายงานล่าสุดจากวงในเนี่ยนะครับผมวงในของทางรัสเซียที่ได้คุยกันในเทเลแกรมได้บอกกันมาว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ มันอาจจะเป็นการโจมตีของยูเครนหรือเป็นการโจมตีของผู้ไม่หวังดีจริง ๆ ก็ได้ เพราะสถานะของปูตินในตอนนี้เนี่ยปูตินจะไม่ทำงานที่เครมลินแล้วนะครับผมแต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันที่ 3 พฤษภาคมเนี่ยหลังจากมีการโจมตีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับจะย้ายที่ทำงานไปทำงานในบังเกอร์แทนนั่นเองนะไม่ทำงานในตึกแล้วในตึกเนี่ยสุ่มเสี่ยงถูกโจมตี หรือถูกลอบสังหารได้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไปทำงานที่บังเกอร์ลับดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับผมตรงนี้หลายๆคนก็บอกว่ายังกับฮิตเลอร์นะครับโดยบังเกอร์ของปูตินที่รายงานกันมาตอนนี้เนี่ยนะครับผมได้บอกว่าบังเกอร์รักษาความปลอดภัยของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่โนโวโอกาเลโวนั่นเองก็เป็นบังเกอร์ที่มีการอารักขาความปลอดภัยอย่างแน่นหนามากๆนะครับผมแล้วก็ติดต่อไปสั่งงานจากภายนอกอย่างเดียว แต่ตรงนี้หลายๆคนก็บอกว่าปูตินเนี่ยก็เหมือนจะโดนปิดตาเหมือนกัน เพราะว่าการที่ทำงานที่บังเกอร์แบบนี้เนี่ยก็ทำให้เขาได้รับรู้ข่าวสารน้อยลงไปกว่าเดิมอีกถูกไหมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยปูตินน่ะกลัวที่จะถูกดักฟังหรือถูกดักข้อมูลมากๆ ก็ต้องใช้การติดต่อแบบพิเศษอย่างเดียวเพราะจากข้อมูลที่รั่วออกมาของอเมริกาเนี่ยก็โชว์ให้เห็นเลยว่า ทางข้อมูลของรัสเซียหลุดไปอยู่ฝั่งอเมริกามากขนาดไหนนะครับและนี่ก็คืออัปเดตในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเกี่ยวกับสถานภาพของปูตินในตอนนี้ก็ถ้าเป็นจริงเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าปูตินเนี่ยก็คงจะไปอยู่แต่ในบังเกอร์นะแล้วก็ทำงานจากบังเกอร์คงต้องรอสถานการณ์ปลอดภัยกว่านี้สำหรับปูตินก่อนถึงปูตินเนี่ยจะกล้าออกมานะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ